สวัสดีนะครับนักเรียนป .6 นะครับพบกับครูแบงค์นะครับเป็นงานครั้งที่51นะครับแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่68นะครับวันนี้ครูแบงค์ให้การบ้านคือข้อ4ใหญ่นะครับข้อ4ใหญ่คือข้อนี้ครับให้แค่ข้อเดียวนะครับแค่ข้อ4ใหญ่ข้อเดียวนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครูแบงค์ให้ข้อ4ใหญ่ข้อเดียวนะครับเด็กๆเห็นไหมครับมีทั้งหมด10ข้อเนี่ย10ข้อเห็นไหมครับมีทั้งหมด10ข้อแค่นี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวครูแบงค์ขอยกตัวอย่างก่อนนะ ยกตัวอย่างนะครับการที่เราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมใช่ไหมครับเด็กๆทศนิยมนะครับตอนนี้ก็ให้มาเราเป็นรูปเศษส่วนนักเรียนเห็นไหม เนี่ยให้มาเป็นเศษส่วนทุกข้อเลยครับ คราวนี้เราต้องแปลงให้มันอยู่ในทศนิยมครับเราจะแปลงอย่างไรดีครับเนี่ยทุกข้อเลยนะครับเป็นเศษส่วนหมดเลยครับแต่เราจะแปลงให้มันอยู่ในรูปทศนิยมนะครับทศนิยมก็คืออย่างเช่นจุดอะไรครับ0จุดอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูแบงค์จะพาแปลงเนาะ ครูแบงค์จะยกตัวอย่างให้สัก2ข้อก็แล้วกันนะครับก็คือข้อ9กับข้อ10นะครับ2ข้อนี้น่าจะยากนะก็จะยกตัวอย่างให้2ข้อข้อ9ข้อ10นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเราจะทำอย่างไรการที่จะเปลี่ยนรูปทศนิยมได้จากเศษส่วนเนี่ย ต้องเป็นส่วนเท่าไหร่ครับ อย่างเช่นเป็น1ต้องเป็น1ส่วน10เห็นไหมครับถ้าเกิดต่อมาครับก็คือต้องเป็นส่วนร้อยครับ ครูแบงค์เขียนไม่พอต่อมานะครับต้องเป็นส่วนพันนะครับ เห็นไหมครับสมมุติถ้าเราจะเขียนในรูปทศนิยมต้องเป็นส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันอย่างนี้นะครับ แต่ในที่นี้เรามาดูโจทย์ครับมาดูโจทย์ เอาข้อ9ก่อนนะข้อที่ครูแบงค์ยกตัวอย่างนะครับข้อ9นักเรียนเห็นไหมครับมันเป็น200มันเป็น200เพราะฉะนั้น นักเรียนจะทำเป็นส่วน10ได้ไหมเนี่ย200ไม่ควรทำเนาะทำเป็นส่วนร้อยล่ะมีอยู่200ทำเป็นส่วนร้อยได้ไหมครับ ก็ทำไม่ได้เนาะทีนี้ทำที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือทำเป็นส่วนพันครูแบงค์แอบเขียนให้นะครับทำเป็นส่วนพันก็คือต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับเด็กๆถึงจะเป็นส่วนพันครับ คูณเท่าไหร่บอกครูแบงค์ด้วยครับ200คูณอะไรจะได้พันครับเด็กๆ200คูณอะไรจะได้พันครับ คูณ5ใช่ไหมครับนี่ก็คือครูแบงค์แอบคิดให้เด็กๆดูนะเนี่ยแสดงว่าต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วน ใช่ไหมครับคูณ5ทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นคูณ5แล้วครูแบงค์ได้เป็นเศษส่วนก็คือได้เท่าไหร่ครับ อันนี้แอบคิดให้ดูนะครับ ได้เป็นเศษส่วนคือได้เท่าไหร่ครับ177คูณ5กับ200คูณ5ใช่ไหมครับ จำนวนเต็มครูแบงค์ก็ลอกมาเหมือนเดิมก็คือ136ใช่ไหมครับ136เศษส่วน 5คูณ200เพื่อที่จะทำเป็นส่วนพันนะครับ5คูณ200ได้อะไรครับได้ 1,000 ใช่ไหมครับได้ 1,000 ครูแบงก์ก็เขียนไว้ครับ 1,000 แต่เวลานั้นนักเรียนไม่ต้องทำงี้นะนักเรียนก็ตอบเลยนะอันนี้คิดให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะต่อไป177คูณ5ครับ177คูณ5ได้เท่าไหร่ล่ะ คูณไม่ได้ก็ได้ก็คูณไปพร้อมกันครับ7535ใช่ไหมครับใส่5ทบ3ต่อไป5ไปคูณ7ตัวที่2ครับ7535ก็เป็น38ใช่ไหมครับบวกตัวทด แล้วก็เป็นทดไปอีก3ต่อไปครับ5ไปคูณ1ใช่ไหมครับเป็น5บวกตัวทดอีก3ก็เป็น8นะครับเป็น8เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนเต็มก็คือเท่าไหร่ครับ136เศษ885ส่วนพัน คราวนี้นักเรียนสังเกตเห็นหรือยังครับเป็นส่วนพันหรือยัง เนี่ย เป็นส่วนพันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้แล้วใช่ไหมครับเด็กๆตอบได้แล้วเป็นส่วนพันแล้วตอบเท่าไหร่ล่ะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ136ใช่ไหมครับจุด885นะครับจุด885เห็นไหมครับตอบได้แล้วครับทำเป็นส่วนพันนักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วก็คือ 136.885 นะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไป ข้อเรามาดูข้อ10นะครับครูแบงค์จะให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับข้อ10ข้อ10นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับเป็นส่วนเท่าไหร่ครับเนี่ย ส่วน250ทำเป็นส่วน10ไม่ได้แล้วมันเกินมา200นะครับ ทำเป็นส่วน100ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกิน100แล้วเพราะฉะนั้นจะทำ250ให้เป็นส่วนพันนั่นเองนะครับส่วนพัน250คูณอะไรจะได้พันครับเด็กๆคูณ4ใช่ไหมครับ คูณ4ทั้งเศษและส่วน นี่ครับวิธีคิดมันอยู่ตรงนี้นะที่แบงค์ทำให้ดูเห็นไหมครับ250เนี่ยคูณ4ทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้เป็นส่วนพันนะครับส่วนพัน ก็คูณเลยนะครับเท่ากับเลย อันนี้ก็ใส่มาครับจำนวนเต็มเราไม่ได้ไปยุ่งมันครับก็คือ214ต่อมาเราก็คูณครับ4คูณ159อ้าว4คูณ159ได้เท่าไหร่ล่ะครับ94เท่าไหร่ครับ94 36ใส่6ทด3ใช่ไหมครับ4คูณ5ได้20บวก3ก็เป็น23ครับทดอีก2 4คูณ1เป็น4ใช่ไหมครับเนี่ย บวก2ก็เป็นเท่าไหร่ครับ4 5 6เป็น6นะครับ ต่อไปครับ250คูณ4ครับ250คูณ2ก็ได้500ครับ250คูณ3ก็ได้750 250คูณ4ก็ได้1,000ครับได้1,000ครูแบงค์ก็ใส่ไปครับ1,000ได้ 1,000 เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนส่วนเป็น 1,000 หรือยังเนี่ยส่วนเป็น 1,000 แล้วเอ้าสามารถตอบได้แล้วครับส่วนเป็น 1,000 เราก็ตอบเป็นทศนิยมได้แล้วใช่ไหมครับต้องส่วนเป็น 10 เป็น100เป็นพันนะครับในที่นี้มันส่วนเป็นพันนะครับก็สามารถตอบได้แล้วนะครับครูแบงก์ก็ขอตอบตรงนี้น่าจะเขียนไม่พอขอเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็ตอบนะครับ214จุดเท่าไหร่ครับ 636 นะครับนี่เห็นไหมครับเวลานั้นก็ตอบ 214.636 เห็นไหมเด็กๆก็ทำได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวครูแบงค์ขอย้อนก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะงง เวลานั้นนักเรียนวิธีคิดพวกนี้นักเรียนไม่ต้องคิดนะครับนักเรียนก็ตอบเลยนะครับตอบเลยตรงนี้ก็ตอบเลยครับ 214.636 ใช่ไหมครับข้อนี้ตอบเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวครูแบงค์ขอ จำก่อนนะครับลืมนะครับ ข้อนี้ก็ตอบนะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่นะวิธีคิดตรงนั้นครูแบงค์ขอลบออกนะครับเพราะว่ามันเกะกะนะครับ จุด885นะครับ885ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปครับเด็กๆจะทำยังไงล่ะครับจะทำยังไงข้อต่อไปครูแบงค์ทำไมทำผมจะทำได้ไหมเนี่ยครับเดี๋ยวครูแบงค์ใบ้ให้นะว่าตรงไหนคูณอะไรนะ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับข้อแรกส่วน2ส่วน2สามารถทำเป็นส่วน10ได้ไหมครับได้โดยเอา5มาคูณใช่ไหมครับเราก็ทำเป็นแค่ส่วน10แค่นั้นเองครับ ตรงนี้ก็ต้องคูณให้5นะครูแบงค์เขียนคอมเมนต์ไว้ให้นักเรียนดูคูณให้5ทั้งเศษและส่วนเพื่อที่ทำเป็นส่วน10ครับ นักเรียนก็คูณแล้วก็ตอบให้ครูแบงค์นะครับต่อไปข้อที่2ครับส่วน8ส่วน8ต้องทำเป็นส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน100ก็ไม่ได้ครับส่วน10ไม่ได้อยู่แล้ว8 1เป็น8 8 2 16เกินครับ ส่วน100ก็ไม่ได้ครับ12 8ได้96 12 8 13มันก็เกินครับมันได้100กว่าเพราะฉะนั้นทำเป็นส่วน100ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำเป็นส่วนพันครับอ้าวคูณอะไรล่ะครูแบงค์คูณ125ครับ ส่วน8นี่คูณ125ทำเป็นส่วนพันไปเลย ครูแบงค์ใบให้นะอันนี้นักเรียนไปหาคำตอบคูณเอาเองนะครับแล้วก็ตอบนะ ต่อไปข้อที่3ครับข้อที่3นักเรียนดูครับเลข5เนี่ยทำเป็นส่วน10ได้ไหม ถ้าเกิดทำได้ก็ทำครับ5คูณอะไรจะได้10ครับ คูณ2นักเรียนก็ใส่ไปครับคูณ2ทั้งเศษและ ส่วนใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ไปอย่างนี้ครับคูณ2ทั้งเศษและส่วน คำตอบนักเรียนก็ไปหาไล่คูณเองนะครับ ต่อไปข้อที่9นะครับข้อที่9 90จำนวนเต็ม90เศษ12ส่วน2525ทำเป็นส่วน10ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มันจะเหลือ10มาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น25ต้องทำเป็นส่วน100 25คูณอะไรได้100ล่ะครับ25 1เป็น25 25 2เป็น50 25 3เป็น75 25 4เป็น100เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนนะครับเพื่อที่ทำเป็นส่วน100จะได้ตอบเป็นทศนิยมได้ครับ การตอบเป็นทศนิยมต้องตอบเป็นส่วน10ส่วน100ส่วนพันแล้วเราค่อยแปลงเป็นทศนิยมนะครับ มาดูข้อที่7นะครับข้อที่5นะครับข้อที่5พูดผิดนะครับข้อที่5นักเรียนเห็นไหมครับส่วนเป็น50โฟกัสที่ส่วนเป็นหลักเลยนะครับส่วนเป็น50เพราะฉะนั้น50คูณอะไรจะได้เป็นส่วน100ครับ50ต้องคูณ2ใช่ไหมเด็กๆข้อนี้ทำเป็นส่วน100 ต่อไปครับข้อที่6ครับ125เห็นไหมครับมันเกิน100แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็กระโดดไปเป็นส่วนพันเลยครับ125คูณอะไรจะได้พันครับคูณ8คูณ8นะครับ เพื่อที่ทำส่วนเป็นพันใช่ไหมครับ ต่อไปครับข้อที่7ครับส่วน5นักเรียนดูส่วน5เนี่ยครูแบงค์ให้ดูแต่ส่วนเป็นหลักเลยนะครับ ส่วน5เพราะฉะนั้น5ทำเป็นส่วน10ได้ไหมได้โดยการเอา2มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับครูแบงค์ก็ใส่ไปครับ2คูณทั้งเศษและส่วน ที่เหลือนักเรียนก็ไปคูณแล้วก็ตอบเป็นทศนิยมให้ครูแบงค์นะครับ ต่อไปข้อที่8ข้อสุดท้ายแล้วครับส่วน20เห็นไหมครับ ส่วน20ทำเป็นส่วน10ได้ไหมเนี่ยไม่ได้มัน20มันเกิน10แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำเป็นส่วน10020คูณอะไรจะได้100ครับ20 1เป็น20 22เป็น40 23เป็น60 24เป็น80 25เป็น100อ้าวเราได้แล้วครับเพราะฉะนั้นส่วนเป็น20ก็ต้องคูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนนะครับเพื่อที่จะได้ส่วนเป็น100นั่นเองนะครับแล้วนักเรียนก็ตอบเป็นทศนิยมให้ครูแบงค์นะครับคล้ายๆกับข้อ9แล้วก็ข้อ10นะครับ สำหรับงานวันนี้ครูแบงค์ก็ให้นักเรียนแค่ข้อ4ใหญ่นะเด็กๆนะข้อ5นี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับต่อไปนะเอาแค่ข้อ4ใหญ่ก็พอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ฝากนะครับงานข้อ4ใหญ่ให้นักเรียนนะครับฝึกทำนะเด็กๆฝึกทำในข้อ4ใหญ่นี้ครับ การที่จะทำเป็นทศนิยมได้จากเศษส่วนเห็นไหมครับเป็นทศนิยมเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ก็ต้องเป็นส่วน10นะครับ ทำให้เป็นส่วน10ก่อนเนาะอย่างเช่น1ส่วน10แปลงเป็นทศนิยมก็ได้ 0.1 ใช่ไหมครับ วันนี้ครูแบงค์เขียนตัวอย่างให้ดูนะไม่เกี่ยวกับข้อ1นะยกตัวอย่างให้ดูต่อไปอาจจะเกิด1ส่วน100เห็นไหมครับแปลงเป็นทศนิยมก็ได้ 0.01 นะครับเห็นไหม2ตำแหน่งเห็นไหมเนี่ย2ตำแหน่ง ต่อไปครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนพันล่ะทำไงครูแบงค์เป็นส่วนพัน ก็1ส่วนพันครับ เวลาตอบนักเรียนก็ตอบครับ 0.001 ใช่ไหมครับส่วน10ส่วน100ส่วนพันเห็นไหมครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ขอฝากการบ้านนะครับเป็นการแปลงนะครับจากเศษส่วนเป็นทศนิยมนะครับโดยการจะแปลงอยู่ๆไม่ใช่แปลงเลยนะครับนักเรียนเห็นเศษส่วนแปลงไม่ได้นะครับต้องทำให้เป็นส่วน10ส่วน100ส่วนพันก่อนนะครับซึ่งครูแบงค์ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเห็นไหมครับแค่ตัวมาคูณนะครับนักเรียนต้องไปหาคำตอบโดยการคูณเองนะครับแล้วถึงจะแปลงตอบได้นะเด็กๆนะ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ฝากการบ้านไว้นะครับ10 ข้อนะครับข้อ4ใหญ่นะครับก็ฝากนักเรียนทำส่งครูแบงค์ด้วยนะครับวันนี้ครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนก็ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ส่งการบ้านให้เป็นปัจจุบันเนาะส่วนใครที่ยังส่งไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูแบงค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับป .6 นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ